เรื่องราวสุดหลอนประจำค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มผู้มีอนาคตไกล เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขานที่ชาวบ้านในแถบถนนสาย 24 นครราชสีมา อุบลราชธานี โดยเฉพาะช่วงที่ตัดผ่านป่าและพื้นที่ห่างไกล มักจะเตือนนักเดินทางที่ไม่รู้เรื่องราว เกี่ยวกับความอาธรรมของต้นไม้ใหญ่ริมทาง ที่ไม่เคยมีใครเห็น แต่ก็มีคนเล่าว่ามันเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุสยองขวัญนับครั้งไม่ถ้วนบนถนนสายนี้ พัดเป็นนักธุรกิจหนุ่มผู้มีอนาคตไกล เขาต้องเดินทางไปตรวจงานที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นประจำ และมักจะขับรถผ่านถนนสาย 24 ในยามค่ำคืนอยู่เสมอ พัดเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่าอุบัติเหตุบนถนนสายนี้เกิดจากคืนหนึ่ง พัดซอนขับรถกลับจากอุบลราชธานี มุ่งหน้าสู่คราช เวลานั้นล่วงเลยเที่ยงคืนไปแล้ว สองข้างทางมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถของเขาที่ส่องนำทาง ถนนสายนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และป่านทึบ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมพัดวูบไหว ขณะที่พัดส่งกำลังขับรถอยู่เพลินๆ ด้วยความเร็วคงที่ เขาก็สังเกตเห็นเงาตะคุ่มๆคล้ายคนยืนอยู่ริมถนนข้างหน้า ตรงบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา จนดูมืดมิดกว่าจุดอื่นๆ พัดชะลอรถลงเล็กน้อย เพราะคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านหรือสัตว์ป่า เมื่อขับเข้าไปใกล้ขึ้น เขาก็เห็นว่าเงาที่เขาเห็นนั้นคือ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอยืนหันหลังให้รถ สวมชุดไทยโบราณสีขาวซีด ผมยาวสยายจนเกือบถึงพื้น แม้จะอยู่ในความมืด แต่พัดรู้สึกได้ถึงความผิดปกติในท่าทางของเธอ มันนิ่งสนิทราวกับรูปปั้น พัดชอขับผ่านไปช้าๆ ขณะที่รถกำลังจะผ่านพ้นร่างนั้นไป เขาเหลือบมองผ่านกระจกมองข้าง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงสาวคนนั้นกำลังหันหน้ามามองเขา ดวงตาของเธอเบิกกว้าง สีขาวขุ่นจนน่ากลัว ใบหน้าซีดเผือดจนแทบไม่มีสีเลือด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ที่เผยให้เห็นฟันที่ดำทะมึน และมันไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ แต่มันเต็มไปด้วยความชั่วร้าย และความว่างเปล่าที่ยากจะหยั่งถึง พัดสั้นสะท้านไปทั้งตัว เขาเร่งเครื่องยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมาจากอก เขามองผ่านกระจกมองหลังอีกครั้ง หวังว่ามันจะหายไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาเห็นคือ หญิงสาวคนนั้นกำลังยืนอยู่ตรงกลางถนน หันหน้ามาทางรถของเขา และใบหน้าของเธอก็ยิ้มกว้างขึ้น กว้างขึ้น จนผิดรูป พัดโรดคันเร่งสุดเท้า เขาพยายามไม่มองกระจกหลังอีกต่อไป แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง กรีดร้องแหลมสูง ดังมาจากด้านหลังรถ เสียงนั้นโหยหวนและเจ็บปวด คล้ายเสียงลมที่หวีดหวิว แต่ก็มีกลิ่นอายของความโหยหวนอย่างแสนสาหัส แล้วเสียงนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียง หัวเราะฮือๆที่น่าขนลุก มันดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังตามติดรถของเขามา พัดรู้สึกถึงแรงกระแทกเบาๆ ที่ท้ายรถเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลัง กระโดดขึ้นมาเกาะด้านหลัง แล้วเขาก็ได้ยินเสียงขูดขีด ดังครืดคราดจากหลังคารถ คล้ายกับมีเล็บยาวๆกำลังขูดไปบนโลหะ เขาเหลือบมองกระจกมองข้างอีกครั้ง และคราวนี้เขาเห็นสิ่งที่ทำให้เขาแทบจะช็อก เส้นผมสีดำยาวเฟื้อยกำลังพันรอบกระจกมองข้าง และมันกำลังเลื้อยเข้ามาใกล้ช่องกระจกหน้าต่าง กลิ่นสาบของดอกไม้ป่าผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นคล้ายซากศพโอยเข้ามาในรถอย่างรุนแรง พัดพร้อมหอบหายใจด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามเปิดกระจกลงเพื่อดูว่าคืออะไร แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว เสียงขูดขีดยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ คล้ายมีบางอย่างกำลังปีนป่ายอยู่บนหลังคารถ แล้วจู่ๆเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่บนหลังคารถของเขาเอง ตึง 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 เสียงเท้ากระทบ หลังคาดังสนั่น คล้ายมีบางสิ่งกำลังเดินอยู่บนหลังคารถ และมันกำลังเดินมาทางกระจกหน้ารถ พัดเชาะกรีดร้องสุดเสียง เขาหลับตาปี กดคันเร่งสุดเท้า รถของเขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุด ทันใดนั้นเอง ปัง รถของพัดชนเข้ากับบางสิ่งบางอย่างอย่างจัง เสียงโครงเหล็กบิดเบี้ยวสนั่นหวั่นไหว ไฟหน้ารถแตกกระจาย รถเสียหลักหมุนคว้างไปกลางถนน ก่อนที่จะพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างรุนแรง ทุกอย่างดับวูบลง เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจ และกู้ภัยมาถึงที่เกิดเหตุ พบรถของพัดพังยับเยินชนติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ริมถนน แต่ที่น่าประหลาดคือ ไม่พบของพัดรอยอยู่ในซากรถ มีเพียงรอยเลือดที่กระเด็นไปทั่วเบาะนั่ง และบนกระจกหน้ารถที่แตกร้าว มีรอยมือเปื้อนเลือดสีดำขนาดใหญ่ ทิ้งไว้คล้ายรอยมือที่กำลังตะกุยกระจกจากด้านนอกเข้ามา และบริเวณที่รถชนกับต้นไม้นั้น ต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าต้นหนึ่งดู เหมือนจะแผ่กิ่งก้านปกคลุมซากรถเอาไว้ราวกับกำลังโอบอุ้มมันไว้ และที่โคนต้นนั้นมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาอย่างรุนแรง คล้ายกลิ่นโซบที่เน่าเปื่อยมานาน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างส่ายหน้าด้วยความหวาดกลัว พวกเขาพูดกันว่าต้นไม้กินคนเอาไปอีกแล้ว ตำนานเล่าขานกันว่า ต้นไม้ต้นนั้นมีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ มันจะปรากฏเป็นหญิงสาวชุดขาว ล่อลวงผู้ที่ขับรถผ่านในยามค่ำคืนเมื่อเหยื่อหลงเชื่อ มันจะตามขึ้นรถไป แล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ จากนั้นก็จะกลืนกินวิญญาณของผู้เคราะห์ร้าย ไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ต้นไม้ปีศาจนั้น พัดหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครเคยพบศพเขาอีกเลย และบนถนนสาย 24 ในยามค่ำคืน ใครที่ขับรถผ่านบริเวณนั้น มักจะบอกว่าบางครั้ง พวกเขาจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวน แผ่วๆมาตามลม และเห็นเงาร่างของหญิงสาว ชุดขาว ยืนอยู่ริมทาง พร้อมกับรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ที่รอคอยเหยื่อรายต่อไป